สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับมวยไทยฮีโร่ วันนี้แอดมินทีมีข่าวการลงโทษของเดฟ เลดัค นักชกมวยพม่า ชาวแคนาดา ที่ได้ทำการดูหมิ่น เหยียดหยาม มวยไทย ทั้งนายขนมต้ม และบัวขาว ยอดมวยไทยฮีโร่ของไทยอีกด้วยครับ รวมถึงสร้างความแตกแยกให้กับชาวไทยและพม่า จนมีการออกมาเรียกร้อง ให้ทั้งทางเมืองไทยและเมืองพม่าทำการลงโทษนายเดฟ เลดัคคนนี้ โดยสาเหตุที่เกิดขึ้นมาจากที่นายเดฟ เลดัค นักมวยชาวแคนาดา ต้องการที่จะท้าชกกับบัวขาวบัญชาเมฆตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว แต่ทางบัวขาวก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไร ซึ่งนายเดฟ เลดัค ปกตินั้นต่อยอยู่ที่ประมาณ 80-85 กิโลครับ แต่บัวขาวต่อยอยู่ที่ 70-71 กิโลเท่านั้น เรียกว่าถ้าจะต่อยกันนี่ได้เปรียบเป็น 10 กิโล รวมถึงนายเดฟ เลดัค ต้องการจะให้ใช้กติกามวยพม่า Lethwei ซึ่งอนุญาตให้ใช้หัวโขกได้ด้วย ข่าวนี้ก็เงียบหายไปจนถึงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา นายเดฟ เลดัคทำการท้าทายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับไปเขียนด่าถึงมวยไทย และประวัติศาสตร์ของมวยโบราณ ว่าลอกเลียนแบบมวยพม่า รวมถึงนายขนมต้มที่ถูกจับตัวไปแบบลูกโสเพณี ไม่มีทางที่จะชนะนักมวยพม่าได้ แต่เมืองไทยกลับมีการเฉลิมฉลองเรื่องโกหกอันนี้ในวันนายขนมต้ม และด่าทั้งนายขนมต้มและบัวขาว โดยเขาต้องการจะให้มีการจัดทีมชก มวยพม่า vs มวยไทย โดยเขาจะต่อยในไฟนี้เป็นไฟสุดท้าย สรุปง่ายๆก็คือต้องการที่จะสร้างชื่อเสียงและเงินทองนั่นเองครับ และจากจุดนี้เหล่าผู้รักมวยไทยมากมายต่างออกมาตอบโต้ ทั้งไทยและต่างชาติ และคุณโบ๊ทณัฐเดชก็ได้ส่งอีเมลเรื่องนี้ไปยังทางสมาคมมวยพม่า และวันนี้ทางสมาคม ก็ได้ส่งข้อความและออกประกาศบทลงโทษของนายเดฟ เลดัค สรุปมาให้ตามนี้ครับ ข้อ 1 ทำการขึ้นบัญชีดำนายเดฟ เลดัค อันนี้น่าจะรวมถึงการเข้าพม่านะครับ 2. แบนห้ามชกในรายการ Lethwei ทั้งในพม่าและต่างประเทศเป็นเวลา 2 ปี 3. ถอนการเป็นทูต Lethwei จากสมาคม Lethwei ที่ไซปรัส ในไทยเองกระทรวงวัฒนธรรมก็ประสาน 3 กระทรวง ทั้งกระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงดิจิทัล พร้อมขอความร่วมมือภาครัฐเอกชน ร่วมกันแบนมวยฝรั่ง ดีกรีแชมป์มวยพม่า โพสต์ข้อความดูหมิ่นเหยียดหยามนักมวยไทยและประวัติศาสตร์มวยไทยคนนี้ด้วย โดยจุดนี้แอดมินขอเสริมด้วยว่าเดฟ เลดัคต้องการจะแข่งในกติกามวยพม่า ซึ่งอนุญาตให้ใช้หัวโขกรวมถึงการคาดเชือก และไม่มีการจำกัดน้ำหนัก ตรงนี้จริงๆในมวยไทยเราสมัยก่อนก็เป็นเช่นกันครับ ในกติกามวยคาดเชือกโบราณ สามารถที่จะต่อย เตะ เข่า ศอก หัวโขก จิ้มตา ฉีกหู ทุ่ม หรือจับหักได้ และก็ไม่จำกัดน้ำหนักเช่นกัน แต่มวยไทยก็พัฒนาขึ้นมาเป็นรูปแบบกีฬา โดยมีการใส่นวม ตัดการใช้ลูกอันตรายอันตรายออกไป เช่นหัวโขก การทุ่ม การทิ่มตา และเผยแพร่ไปทั่วโลก ทั้งจากเหล่านักมวยไทย ครูมวยไทย จนได้รับการยอมรับไปทั่ว ซึ่งตกจุดนี้นายเดฟพยายามที่จะอาศัยความดิบเถื่อนมากกว่าของมวยพม่า มาข่มมวยไทยว่าสู้ไม่ได้เท่านั้นเอง เหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุปลาหมอตายเพราะปากครับ ความอยากสร้างชื่อหาเงินของนายเดฟ เลดัคทำร้ายตัวเองแท้ๆ ก็ขอให้บทลงโทษครั้งนี้ทำให้เขาหลาบจำและปรับปรุงตัวด้วยเถอะ หากชอบในคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ข่าวนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบกัน รวมถึงกดติดตามมวยไทยฮีโร่กันด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ